สรุปรายงานผลการดำเนินงานประจำเดือนมิถุนายน สกร.ระดับอำเภอเพ็ญ วันที่ 3 มิถุนายน พ.ศ. 2568 ร่วมประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ ถวายพระพรชัยมงคลเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ บรมราชินี วันที่ 4 มิถุนายน พิธีถวายพระพรชัยมงคลเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ พระบรมราชินี ณ ห้องสมุดประชาชน อำเภอเพ็ญ วันที่ 5 มิถุนายน 2568 มอบหมายให้นายธนากร ชัยโภคา ครูชำนาญการ เข้าร่วมประชุมสัญจรประจำเดือนมิถุนายน ณ ห้องประชุมเทศบาลตำบลทุ่งฝน อำเภอทุ่งฝน จังหวัดอุดรธานี ร่วมเป็นคณะกรรมการคัดเลือกการประกวดกล่าวสุนทรพจน์ ณ ห้องประชุมประจักษ์ศิลปาคม ศาลากลางจังหวัดอุดรธานี วันที่ 6 มิถุนายน 2568 เข้าร่วมประชุมผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ณ ห้องประชุมอบต.ตำบลนาพู่ อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานี วันที่ 9 มิถุนายน 2568 จัดโครงการส่งเสริมความเป็นพลเมืองในระบบประชาธิปไตย ผ่านกิจกรรมบอร์ดเกม จากทางมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี วันที่ 10 มิถุนายน 2568 ร่วมพิธีทำบุญตักบาตร เทศกาลบุญบั้งไฟประจำปี ณ วัดเกาะแก้ว ตำบลเพ็ญ อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานี วันที่ 12-13 มิถุนายน 2568 จัดกิจกรรมแข่งขันทักษะวิชาการประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 ณ
เป็นอย่างสูงนะคะวันนี้ที่ท่านเสียสละเวลามาให้กับทางสกร
ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเพ็ญ
ไม่ได้ นี่แบบ
วันที่ 15 มิถุนายน 2568 ร่วมต้อนรับนายอนุทิน ชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ณ ห้องประชุมอนุบาลเพ็ญประชานุกูล อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานี วันที่ 16-17 มิถุนายน 2568 การแข่งขันทักษะวิชาการ ประจำปี 2568 สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุดรธานี ณ ห้องประชุมมณฑาทิพย์ฮอลล์ วันที่ 18-19 มิถุนายน 2568 นางนงรัก แก้วนามเมือง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเพ็ญ ได้นำนักศึกษาเข้าร่วมการประกวดแข่งขันทักษะวิชาการ ประเภทการเขียนเรียงความ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ณ โรงแรมหนองคายธานี อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย วันที่ 23-24 มิถุนายน 2568 นางนงรัก แก้วนามเมือง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเพ็ญ เป็นวิทยากรโครงการพัฒนาบุคลากร ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ณ สกร.ระดับอำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี วันที่ 25 มิถุนายน 2568 ร่วมประชุมคณะอนุกรรมการส่งเสริมวิสาหกิจชุมชนอำเภอเพ็ญ ณ ที่ว่าการอำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานี วันที่ 27 มิถุนายน 2568 จัดกิจกรรมรู้ภัยบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และรณรงค์ป้องกันยาเสพติด ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเพ็ญ วันที่ 27 มิถุนายน 2568 ร่วมโครงการรักป่า รักต้นไม้ประจำปี 2568 ณ ป่าชุมชนบ้านข่า หมู่ที่ 6 ตำบลจอมศรี อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานี วันที่ 30 มิถุนายน 2568 จัดโครงการพัฒนาบุคลากรด้านการจัดทำแผนจัดกระบวนการเรียนรู้ ภาคเรียนที่ 1 ประจำปีการศึกษา 2568 ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเพ็ญ นางนงรัก แก้วนามเมือง ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอเพ็ญ มอบหมายให้บุคลากรเข้าร่วมฝึกอบรมตามมาตรฐานอาชีพผู้ทำงานกับเยาวชนระดับ 4 รุ่นที่ 1 ระหว่างวันที่ 2-5 มิถุนายน และรุ่นที่ 2 ระหว่างวันที่ 23-26 มิถุนายน 2568